ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแฟนลิเวอร์พูลต้องลุ้นอลิซอนถูกเปลี่ยนออกหลังหัวชนซานเชสเกมทีมชาติแฟนลิเวอร์พูลต้องลุ้นอาการอลิซอนเบเกอร์หลังหัวชนกับดาวินซอนซานเชสแบบรุนแรงจนโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามทั้งคู่เบื้องต้นทั้งคู่ดูจะไม่เป็นอะไรมากนักอลิซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลกับดาวินซอนซานเชสกองหลังทีมชาติโคลอมเบียศีรษะปะทะกันแบบรุนแรงระหว่างเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นัดที่ทัพเซเลซาวเปิดบ้านชนะอีกฝ่าย สองต่อหนึ่ง จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด โดยที่นักเตะของโคลอมเบียครอสบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษซึ่งทางอลิซอนขยับออกมาชกบอลให้พ้นอันตรายขณะที่ซานเชสก็พุ่งเข้ามาเพื่อตั้งใจจะโหม่งบอลทำประตูแต่กลายเป็นว่าหัวซานเชสไปโขกใส่หัวอลิซอนเต็มจากนั้นทั้งคู่ลงไปนอนกับพื้นก่อนที่ทีมแพทย์ของทั้งสองทีมจะเข้ามาดูอาการภายหลังได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทั้งคู่ดูไม่เป็นอะไรมากโดยอลิซอนมีรอยแผลตรงหน้าผากขณะที่ซานเชสลงเปลหามออกไปนอกสนามโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามทั้งคู่ซึ่งมีรายงานว่าทั้งสองคนอาการปลอดภัยไม่เป็นอะไรมาก ตามรายงานจากแอนฟิลด์วอชระบุว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ได้รับคำสั่งจากไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปให้ดำเนินการขายผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกที่เขากับอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลหารือกันแล้วว่าจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในฤดูกาลหน้าและดูเหมือนว่าผู้เล่นอย่างดาวินนูนเยส หลุยส์ ดิอาซและรวมไปถึงดีโก้โชตาก็คือแนวรุกที่ทีมหงแดงเตรียมที่จะขายออกไปและยินดีที่จะรับฟังในทุกๆข้อเสนอสำหรับตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ นูนเยสมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปยังซาอุดิอาระเบียหลังจากที่ในเดือนมกราคมเขาได้รับความสนใจและการติดต่อจากอัลนาเซอร์และแน่นอนว่าความสนใจนั้นยังคงอยู่ จากนั้นดิอาซที่ตอนนี้กลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพของบาร์เซโลนาไปแล้วและเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาก็ต้องการให้เขาย้ายไปยังถิ่นคัมป์นูอย่างมากอีกด้วย และโชต้าอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถกลับมาเป็นกองหน้าตัวความหวังให้กับทีมลิเวอร์พูลได้อีกแล้วและทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเขาก็คือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์อดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั่นเอง โดยวูฟแฮมตันต้องการเซ็นสัญญากับโชต้าเพื่อเอาไปทดแทนมาตุสคุนยาที่คาดว่าจะย้ายออกไปจากทีมหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ ฟาเซอร์เฟชเชอร์จากทีมทอล์กรายงานว่าตอนนี้อาร์เซนอลเป็นสโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวของหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของพวกเขาดูเหมือนว่าจะชื่นชอบปีกทีมชาติโคลอมเบียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้เป็นพิเศษและให้ความสนใจเขามาอย่างเงียบๆจนถึงตอนนี้แต่แน่นอนว่าบาร์เซโลนาก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจดิอาซมาอย่างยาวนานอย่างมากแล้วและเชื่อว่าที่นั่นน่าจะเป็นปลายทางของดาวเตะรายนี้มากกว่าถ้าหากว่าเขาตัดสินใจย้ายออกจากทีมหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ มาร์ค ดักลาสจาก ไอ Paper Sport รายงานว่าดูเหมือนว่าความคืบหน้าในดีลของมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายจากบอร์นมัธนั้นจะไปไกลมากแล้วแม้ว่าจะมีรายงานว่าไม่มีการพูดคุยกันของทีมงานจากสโมสรลิเวอร์พูลกับเอเย่นของนักเตะในช่วงระหว่างที่เขาไปช่วยทีมชาติฮังกับวิไวโรรีดแบ็กขวาดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในเวลานี้รีดเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่อาร์เนอร์ชื่นชอบอย่างมากคนหนึ่งเลยในสมัยที่เขาคุมทีมที่เฟยนูร์ดและเขารู้ดีถึงศักยภาพของเด็กคนนี้ว่ามีมากมายแค่ไหนและพร้อมที่จะพัฒนาก้าวไปข้างหน้ามากเพียงใดรีดกลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดอันดับสองที่ลงเล่นเกมแรกในยุโรปภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์อีกด้วยและในปัจจุบันรีดเป็นผู้มีส่วนร่วมกับการทำประตูโดยเฉลี่ยมากที่สุด ศูนย์จุดสามเจ็ด ต่อ เก้าสิบ นาทีในบรรดาแบ็คขวาใน สิบห้า ลีกสูงสุดของยุโรป การปะทะความเร็วและอัตราการทำงานเทคนิคการครอสบอลการเก็บบอลการป้องกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งการเร่งความเร็วและความคล่องตัวการเลี้ยงบอลดูเหมือนว่าเขาจะมีสิ่งนี้แบบครบเครื่องเลยทีเดียว การอ่านเกมในสถานการณ์ที่กดดันจะทำได้ดีอย่างมากโดยมักจะผลักดันไปข้างหน้าเพื่อสนับสนุนการเล่นเกมรุก ในการป้องกันรีชใช้การเร่งความเร็วอันน่าเหลือเชื่อเพื่อไล่ตามกลับมาอย่างรวดเร็วโดยครอบคลุมพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านของจังหวะเกมในการถูกโต้กลับ เขามีทักษะที่ดีมากในการส่งบอลผ่านการเลี้ยงบอลและการส่งบอลระยะสั้นและนั่นจะได้เห็นการส่งบอลที่น่าเหลือเชื่อจากเท้าของเขาบ่อยครั้ง นอกจากนี้ลีดยังเป็นผู้เล่นที่วางบอลข้ามไปในแนวรุกได้อย่างแม่นยำจากตำแหน่งที่ลึกโดยปรับการส่งบอลตามการเคลื่อนไหวของเพื่อนร่วมทีมของเขาได้ดีและจุดเด่นของลีดที่อาร์เนอร์ชื่นชอบอย่างมากก็คือเขาเป็นดาวรุ่งที่มีวินัยทางยุทธวิธีและสามารถปรับตัวได้ดีเสมอต่อระบบการเล่นของทีมเขาเข้าใจความต้องการด้านตำแหน่งเป็นอย่างดีโดยปรับบทบาทของเขาตามคำสั่งของโค้ชได้ดีเสมอและที่สำคัญเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วย ขอแสดงความยินดีกับวาตารุเอ็นโดและทีมชาติญี่ปุ่นที่กลายเป็นชาติแรกที่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จหลังจากเอาชนะทีมชาติบาห์เรนไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา และผลงานของเอ็นโดในเกมนี้วาตารุซานแฟนรายงานสถิติวาตารุเอ็นโดปะทะทีมชาติบาห์เรน เก้าสิบ นาทีบวกในสนาม สัมผัสบอล แปดสิบเจ็ด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ หกสิบเก้า ต่อ เจ็ดสิบสาม ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสทองได้ หนึ่ง ครั้ง จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง หก ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ สามต่อ สาม ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลียร์บอลได้ สี่ ครั้ง แย่งบอลคืนได้ เก้า ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น สองต่อ สาม ครั้ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลลูกกลางอากาศ สามต่อ ห้า ครั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าในทีมลิเวอร์พูลเขาจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนัก แต่เมื่อกลับไปที่ทีมชาติ เอ็นโดมักที่จะกลายเป็นตัวหลัก และทำผลงานได้ดีอย่างมากเสมอ และสิ่งที่น่าชื่นชมของเขาก็คือ การดูแลรักษาสภาพร่างกายให้ฟิต และพร้อมช่วยทีมชาติและสโมสรเสมอนะครับ กูรูชมบายเซติดฟอร์มเด่นมีความคล้ายบุสเกตมาเนลกาเซียนักข่าวสเปนเปรียบเทียบสเตฟานบายเซติดดาวรุ่งลิเวอร์พูลว่ามีสไตล์การเล่นที่ละม้ายคล้ายคลึงกับเซร์คิโอ บุสเกตตำนานกองกลางบาร์เซโลนาหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจระหว่างยืมตัวไปเล่นกับลาสพาวมัส บายเซติดเพิ่งย้ายไปลาสพาวมัสในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาหลังจากช่วงเวลาอันย่ำแย่กับเรดบูลซัลซ์บวร์กแต่เพียงแค่เจ็ดนัดที่ลงเล่นเขาก็ทำให้หลายคนต้องพูดถึง มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่งในปี สองพันยี่สิบสอง แต่การบาดเจ็บหนักทำให้พัฒนาการของเขาสะดุดลง การย้ายไปเซาบวกด้วยสัญญายืมตัวหวังว่าจะช่วยให้เขาเรียกความมั่นใจกลับมา แต่กลับได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีเพียงเกมเดียว และสุดท้ายต้องยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด พอไปลาสพาวมัสเขาก็กลับโชว์ฟอร์มโดดเด่นทันที ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมมาเนลกาเซียจึงชื่นชมและแสดงความเห็นกับเดลิเมลว่าเขาทำให้ผมนึกถึงเซคิโอ บุสเกตเลยเพราะสไตล์การพาบอลไปข้างหน้าและการเคลื่อนที่ของเขา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บายเซติดถูกเปรียบเทียบกับบุสเกตเพราะอเล็กซ์โอเตโรอดีตผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของเซลตาบีโกก็เคยให้สัมภาษณ์ในทำนองเดียวกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อนาคตของบายเซติดกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้ายังไม่แน่นอน แต่อาร์เนอร์ สล็อตมองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง อย่างไรก็ตามเนื่องจากทีมมีมิดฟิลด์คุณภาพหลายคน บายเซติดอาจไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักการปล่อยยืมตัวจึงเป็นทางเลือกที่ดีเพื่อให้เขาได้พัฒนาฝีเท้าและเตรียมตัวสำหรับการกลับมาช่วยทีมนังไล่ตามสถิติการลงเล่นของตำนานรายนี้แบ็กซ้ายลิเวอร์พูลวัย สามสิบเอ็ด ปีจะขยับขึ้นมาอยู่อันดับ สาม ในรายชื่อนักเตะตลอดกาลหากเขาลงสนามนัดที่ แปดสิบเอ็ด ในเกมแรกของรอบเพลย์ออฟเนชั่นลีกที่กรีซในวันพฤหัสบดีนี้ การลงเล่นทีมชาติในเกมนั้นจะทำให้เขามีสถิติแซงหน้าดาร์เรนเฟลตเชอร์ทำให้เหลือเพียงจิมเลตันและดันกริชที่นำหน้าเขา จริงๆแล้วผมเคยพูดกับเคนนี่ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าผมจะไล่ตามคุณ คำตอบของเขาคือมีนักเตะหลายคนที่เคยพูดแบบนั้นมาก่อนแล้ว และเขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่สำคัญอยู่ โรเบิร์ตสันกล่าว โรเบิร์ตสันลงเล่นให้ทีมชาติสกอตแลนด์ครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของกอร์ดอนสตัคคันในปี สองพันสิบสี่ ขณะที่อยู่ดันดียูไนเต็ดและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีม โดยอเล็กซ์แม็กลีชใน สี่ ปีถัดมา ผมรักที่จะเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์ลงเล่นในทุกแคมป์และผมอยากลงเล่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เขากล่าว ไม่ว่าที่ไหนผมก็จะไปผมภูมิใจมากที่เล่นไปแล้วแปดสิบนัด คุณแค่จัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณมันมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายจนคุณไม่สามารถมองไปข้างหน้าได้ไกลนักคุณจำเป็นต้องมีช่วงนิดหน่อยกับอาการบาดเจ็บแต่ผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้แน่ใจว่าผมอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลและสกอตแลนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ